ค่ะพอถึง สุดท้ายนะคะมาให้เรามาทำโซ่2นะคะพันหัวเข็มนะคะ มาจิ้มตรงนี้นะคะที่เราเริ่ม ตรงนี้นะคะ จะได้แบบนี้ให้เราขึ้นโซ่3ค่ะ1 2 3จากนั้นให้เรา X ลงทุกช่องเหมือนเดิมเลยนะคะ1 2 3แถวนี้เราจะเป็นโซ่3นะคะรอบคอเลยนะคะ1 2 3จะทำให้คอเขาแคบเข้ามาเรื่อยๆนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ถักแบบนี้แหละค่ะโซ่3นะคะวนรอบเลยค่ะแถวนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนรอบจนมาจบตรงจุดเริ่มนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมาถึงจุดเชื่อมสุดท้ายนะคะให้เราโซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็มาจิ้มตรงหลักที่เรา เริ่มไว้ตรงนี้นะคะ ดึงผ่านแบบนี้แล้วก็ เลื่อนห่วงนะคะ มา1ครั้งนะคะแบบนี้ ขึ้นโซ่3ค่ะ1 2 3ทำ F นะคะลง3ครั้งอันนี้ได้2หลักแล้วนะคะ2ครั้งแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ลงช่องถัดไปนะคะอีก3หลักนะคะ3ครั้งนะคะ พอ1คอนะคะ ช่องถัดไปนะคะอีก3หลักนะคะ3ครั้ง ต่อไปนะคะ3หลักค่ะ ทำพอ1คอนะคะ3หลักลงในช่องแต่ละช่องเลยนะคะ ลงในแต่ละช่องนะคะ ถักไปจนวนรอบคอเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเจอกันช่อง ที่เรา จุดที่เราเริ่มไว้ตรงนี้นะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะช่องละ3หลักนะคะ ค่ะมาต่อนะคะ เหลือช่องสุดท้าย ก็ยัง เป็น F 3หลักนะคะ 1 2 3นะคะแล้วเรามา จิ้มลงโซ่ที่3นะคะของหลักนี้นะคะ แบบนี้ แล้วขึ้นโซ่3 1 2 3สังเกตนะคะว่าตรงนี้จะมี3หลักนะคะให้เราพันหัวเข็มนะคะทำ F ลงหลักถัดไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มนะคะทำ F ลงหลัก ที่3นะคะแบบนี้ค้างไว้นะคะ จะเหลือ2ห่วงแบบนี้ให้เรามา ทำหลัก ถัดไปของอีกช่องถัดไปเนี่ยนะคะช่องติดกันเนี่ยนะคะทำหลักแรกของเขาแล้วก็ แบบนี้นะคะได้3หลักแล้วเราก็รวบแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ ปกตินะคะทำ F 1หลักปกตินะคะ แล้วก็ช่องที่3 F หลักที่3ก็ให้ทำปลด2ห่วงค้างไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาจิ้มลง F ตัวถัดไปของช่องถัดไปนะคะแล้วก็แบบนี้ มันเป็นการ ลดห่วงนะคะทำให้ คอเราจะแคบลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวถัดไปก็ทำ F ปกตินะคะ แล้วก็หลักที่3เนี่ยนะคะก็ให้ทำค้างไว้ก่อนนะคะแล้วก็มารวบกับ หลักถัดไปนะคะ แล้วก็รวบนะคะ ตัวต่อไปก็ทำปกตินะคะ หลักที่3ทำค้างไว้ แล้วก็มาจิ้มอีกหลักหนึ่งนะคะแล้วก็แบบนี้ เราค่อยรวบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ หลักถัดไปนะคะหลักที่2ตรงนี้นะคะในช่องนี้คือหลักที่2เราก็ทำปกตินะคะ หลักที่3นี้ให้เราทำค้างไว้ แล้วก็มาจิ้มลงอีกหลักถัดไปนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ค่อยรวบนะคะ แล้วก็หลักที่2ของเขาตรงนี้นะคะ ก็ทำปกติ หลักที่3นะคะก็ทำ ค้างไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็มา ลงหลักถัดไปนะคะ แบบนี้เราค่อยรวบนะคะ ทำแบบนี้นะคะจนจบตรงนี้เลยนะคะ ค่ะพอถึงหลักสุดท้ายนะคะ คราวนี้เขาจะเหลืออยู่แค่2ห่วงตรงนี้นะคะ ก็ให้เรา ทำ F 1ครั้งค้างไว้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เรารวบนะคะ แล้วก็เรามา จิ้มลง โซ่ที่3นะคะ แล้วก็ดึงเชื่อมนะคะ ปิดงานแถวนี้นะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ จากนั้นคอเขาก็จะแคบลงเรื่อยๆนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ แล้วนี่ด้านหน้านะคะ คอก็จะแคบลงแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้า เพื่อนๆคนไหนยังคอกว้างอยู่ก็สามารถทำได้อีกแถวหนึ่งโดยใช้ หลักการเหมือนแถวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้หนิงน่าจะพอแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะถัก F วนอีกรอบหนึ่งนะคะ ถัก F ปกติวนทุกช่องนะคะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครยังกว้างอยู่ก็ให้ทำหลักการเดิมนะคะ เหมือนแถวเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะทำ F ปกติลงทุกหลักก่อนนะคะ พอรู้สึกว่าคอลูกค้าน่าจะ พอดีแล้ว อันนี้เป็นเสื้อลูกค้าสั่งถักนะคะ นะคะ แถวนี้หนิงจะถัก F แบบนี้วนรอบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอน เริ่มตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่เป็นคอที่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แขนนะคะ ฝั่งนี้ต่อไปเรียบร้อยนะคะ เป็นแขนระบาย2ชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเหลือช่วงลำตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพาต่อ แขนข้างนี้นะคะ ซึ่งทำระบายเหมือนฝั่งนี้นะคะ ซึ่งจะทำระบายเหมือนฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวนี้นะคะ ต่อแถวนี้แล้วก็ต่อดอกนี้ก่อนเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ